Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องกัญชากับการรักษาแบบประคับประคองนะคะ บนหลักฐานเชิงประจักษ์ในคน จากงานวิจัยในคนไข้มะเร็งนะคะ ที่น่าเชื่อถือเนี่ยพบว่า ถ้าเราใช้ สเปรย์พ่นในช่องปาก ที่มีส่วนผสมของกัญชาที่ประกอบด้วยสาร ที เอช ซี ต่อสาร ซี บี ดี นะคะ เนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการปวดในคนไข้มะเร็งได้นะคะ ในกรณีที่คนไข้ ได้ยาอื่นแล้ว ก็ยังมีอาการปวดอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบที่พ่นในช่องปากนะคะ ก็จะมีประสิทธิผลดี แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือคนไข้มะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัด แล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วได้รับยาอื่นที่บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วยังมีอาการอยู่นะคะ ก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากเลย เนี่ยก็สามารถใช้น้ำมันกัญชาที่มีส่วนประกอบของ ที เอช ซี นะคะ หยดใต้ลิ้นก็จะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนจากยาเคมีบำบัดได้นะคะ แล้วน้ำมันกัญชาช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวให้คนไข้ไหม จากงานวิจัยเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้ในประเด็นนี้นะคะ ว่าช่วยได้หรือไม่ในการเพิ่มน้ำหนักตัวในผู้ป่วยมะเร็ง แล้วก็เรื่องของการนอนหลับและเพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย งานวิจัยก็พบว่าคนที่ใช้กับไม่ใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยให้ผลเหมือนกันไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้น ประเด็นเรื่องของว่าน้ำมันกัญชาช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวได้ไหม การนอนหลับ แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยควรจะลองงานวิจัยเพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่จะใช้ สำหรับประโยชน์ สาม เรื่องนี้นะคะ แล้วก็ในคนไข้เอดส์นะคะ ระยะท้ายที่เบื่ออาหารน้ำหนักตัวลดเนี่ย กัญชาช่วยได้นะคะ ก็ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร แล้วก็เพิ่มน้ำหนักตัวในผู้ป่วยเอดส์นะคะ แต่ว่าในงานวิจัยเขาก็บอกไว้ว่าก็ควรชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ที่ได้รับ แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะเพิ่มขึ้นก็คือผลข้างเคียงของกัญชาต่อปัญหาทางจิตนะคะ นี้ที่ต้องระวังนะคะ เพราะนั้นผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยซึมเศร้านะคะ ผู้ป่วยทางด้านจิตเวชเนี่ย ก็จริงๆก็ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันกัญชานะคะ เพราะอาจจะทำให้โรคที่เป็นเนี่ยแย่ลงนะคะ ข้อควรระวังอื่นล่ะ ห้ามใช้น้ำมันกัญชาในผู้ที่มีการทำงานของตับและไตบกพร่องนะคะ เพราะว่า พบว่ามีผู้ป่วยได้รับน้ำมันกัญชาจากคลินิกกัญชาของโรงพยาบาล หรือบางส่วนก็ไปซื้อใต้ดินมาใช้เนี่ย พบว่าเกิดไตวาย ตับวายนะคะ ก็พบได้เยอะเลย จึงไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ในผู้ที่มีการทำงานของตับและไตบกพร่องนะคะ สำหรับในคนที่ไตกับตับทำงานปกติล่ะ ใช้กัญชาแล้วจะมีปัญหาไหม ก็พบว่าแม้ว่าการทำงานของตับและไตปกติ ก็พบผู้ป่วยบางรายใช้แล้วค่าการทำงานของตับและไตแย่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องใช้กัญชาเนี่ยภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ ซึ่งแพทย์จะมีการติดตามผลเลือดนะคะ เพื่อดูการทำงานของตับและไตนะคะ ว่ายังอยู่ในค่าปกติไหม ถ้าการทำงานของตับและไตเพิ่มขึ้นกว่าค่าปกตินะคะ ตับนี่คือเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสามเท่านะคะ ไตนี่ก็ก็ต้องคำนวณดูถ้าเกิดแย่ลงเยอะนะคะ ประมาณอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างนี้ก็อาจจะต้องพิจารณา หนึ่ง ลดปริมาณการใช้กัญชานะคะ ถ้าเพิ่ม ถ้าแย่ลงไปกว่านี้ เช่น ตับเพิ่มขึ้น ห้า เท่า ไตเนี่ยแย่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ต้องหยุดน้ำมันกัญชาแล้วนะคะ ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้เอง โดยเฉพาะกัญชาใต้ดินนะคะ เพราะว่ามีการนำกัญชาที่ขายกันทั้งทางออนไลน์ หรือทางใดๆก็แล้วแต่มาวิเคราะห์นะคะ พบว่าบางตัวอย่างไม่มีกัญชาผสมอยู่เป็นน้ำมันอะไรก็ไม่ทราบนะคะ หรือบางตัวอย่างก็มีการปนเปื้อนยาฆ่าแมลง หรือโลหะหนักนะคะ ซึ่งยาฆ่าแมลงกับโลหะหนักเนี่ยก็จะทำให้ไตวายเฉียบพลันได้นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ฮิตกันก่อนหน้าที่จะมีโควิดระบาดนะคะ ก็มีการใช้กัญชากันหลายราย แล้วก็พบว่ามีไตวายไปไปนอนโรงพยาบาลก็หลายรายนะคะ แล้วก็อีกหลายคนก็เกิดปัญหาเส้นเลือดสมองตีบ หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะ สำหรับในต่างประเทศเนี่ยเขาก็พบว่าผู้ที่ใช้น้ำมันกัญชาเสียชีวิต สิบสอง รายนะคะ จากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ แล้วก็มีหัวใจหยุดเต้นหรือหมดสตินะคะ ดังนั้นผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยห้ามใช้น้ำมันกัญชานะคะ ก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ สำหรับอาการข้างเคียงอื่นๆล่ะที่พบได้บ่อยในคนที่เริ่มใช้กัญชานะคะ และจะพบมาก อาการข้างเคียงนี้จะพบมากในผู้สูงอายุนะคะ ได้แก่ อาจจะหยดน้ำมันกัญชาไป แล้วก็บางคนก็คืออาการที่พบบ่อยเลย ส่วนใหญ่คนไข้จะเป็นนะคะ ตอนเริ่มใช้ก็คือปวดศีรษะมึนงงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นปากแห้ง ความดันโลหิตบางคนก็สูง สูงเกิน บางคนก็ต่ำเกินนะคะ บางคนก็หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะคะ หรือมีอาการคลื่นไส้ท้องเสีย นะคะ ถ้าใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะมีปัญหาเช่นทำให้ความจำบกพร่องได้ การคิดวิเคราะห์ก็แย่ลงนะคะ หรือมีอาการหลอน นะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ในวัยรุ่นและวัยทำงานนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาใช้ตั้งแต่วัยรุ่นหรือวัยทำงานก็คือช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า สามสิบห้า ปีนะคะ เนี่ยแล้วก็ใช้ยาวใช้นาน ไม่ต่ำกว่า ห้า ปี สิบ ปีนี่ก็จะมีผลทำให้สติปัญญานะคะ แย่ลงนะคะ ความจำแย่ลง การคิดวิเคราะห์แย่ลงนะคะ แล้วก็มีรายงานว่ากัญชาเนี่ย คนที่ใช้กัญชาเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ โดยเฉพาะเชื้อไวรัส นะคะ ก็คือตัวไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่า เนี่ยพบได้เยอะเลย รองลงมาก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะคะ ก็มีรายงานว่า คนที่ใช้กัญชาเนี่ย พบการติดเชื้อพวกนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย ถ้าไม่มีความจำเป็น แนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้กัญชาค่ะ เพราะ อาจจะเพิ่มความเสี่ยง การติดเชื้อไวรัสโควิดนะคะ เพราะมันเป็น เป็นเชื้อไวรัสเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องใช้กัญชาเนี่ย เมื่อได้รับกัญชาห้ามขับขี่ยานพาหนะ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร เพราะว่า มีรายงานว่าเพิ่มอุบัติเหตุ การขับรถยนต์มากขึ้นมากเลยนะคะ หรือการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ แล้วก็ห้ามใช้กัญชาผสมร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะอาจจะทำให้อาการปวดศีรษะมึนงงเนี่ยแย่ลง นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่า ก่อนจะใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เพื่อ ให้มีการใช้อย่างสมเหตุผล คือใช้แล้วได้ประโยชน์ ปลอดภัย แล้วก็คุ้มค่านะคะ กับเงินที่เสียไป ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวหรือเภสัชกร ก่อนใช้นะคะ สวัสดีค่ะ